สวัสดีค่ะ มาพบกับลูกตาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกตาลก็จะมานำเสนอ หก ข้อดีนะคะของรถ โตโยต้า HYBRID ของเรา ว่าในรถ โตโยต้า HYBRID ของเราจะมีข้อดีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
หก ข้อดีที่ทำให้คุณมั่นใจในรถ โตโยต้า HYBRID ค่ะ ข้อที่หนึ่ง โตโยต้า HYBRID ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ตัวนี้อ้างอิงจากข้อมูล Eco Sticker ข้างรถยนต์นะคะ ข้อที่สองนะคะ โตโยต้า HYBRID ชาร์จไฟในตัวขณะขับขี่ได้ด้วยนะคะ ข้อที่สาม ออกตัวเร็วทันใจด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเต็มพิกัดความแรงกับ โตโยต้า HYBRID ไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ โตโยต้า HYBRID ช่วยลดมลพิษและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ โตโยต้า HYBRID ไร้เสียงรบกวนตลอดการเดินทางนะคะ ข้อที่หกนะคะ โตโยต้า HYBRID บำรุงรักษาง่ายไม่จุกจิกด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ หก ข้อดีของรถ โตโยต้า HYBRID ของเราสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้รถ โตโยต้า HYBRID ไปขับสักคันนะคะ สามารถติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดนี้นะคะ ลูกตาลก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมั่นล้างมือกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ